นิเทศติดตามความพร้อมและการจัดการเรียนการสอนการภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 วันที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ศน.กัญจนา มีศิริ ศึกษานิเทศก์ลงพื้นที่นิเทศติดตามความพร้อมและการจัดการเรียนการสอนภาคเรียนที่ 2 ที่โรงเรียนบ้านหนองบัวทอง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ โรงเรียนได้เตรียมความพร้อมด้านการเรียนการสอน โดยมีผู้บริหารโรงเรียนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนรับการนิเทศติดตามความพร้อมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในวันเปิดเรียนภาคเรียนด้านการบริหารจัดการและความปลอดภัยได้มีการจัดประชุมครูบุคลากรผู้ปกครองก่อนเปิดภาคเรียนมีการบริหารจัดการชั้นเรียนมอบหมายงานรับผิดชอบที่ชัดเจนและงานธุรการเป็นปัจจุบัน มีการประสานงานเครือข่ายภายในและภายนอกเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา จุดเด่น การดำเนินกิจกรรมโครงการของโรงเรียนจะมีชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมและร่วมพัฒนามันเคลื่อนการเรียนรู้ได้เป็นอย่างดีนักเรียนสามารถล่นดนตรีไทยและร่วมกับชุมชนในงานพิธีต่างๆขอขอบคุณท่านผู้บริหารโรงเรียนและคณะครูทุกท่านค่ะ
ผมกรรไกร ไกลกว่าผมอะไรครับ นะครับเพื่อจะได้แบบว่าบางทีอาจจะมีแต่งหน้าให้เด็กอะไรดีใจกว่าผมอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ
แม่ของมะปรางเสียชีวิตไปนานแล้ว คืนวันหนึ่ง ยายไม่สบายมาก พอดีพ่อกลับบ้าน จึงนำยายส่งโรงพยาบาล เหลือมะปรางเฝ้าบ้านอยู่คนเดียว มะปรางรีบคลุมโปงเมื่อได้ยินเสียงก๊อกก๊อกก๊อกดังขึ้นอีก อาจจะเป็นผีหรือขโมยก็ได้ ทำไมไอ้ด่างสุนัขที่เลี้ยงไว้จึงไม่เห่า หรือมันถูกวางยา ก๊อกก๊อกก๊อกมะปรางลุก
เอาดังๆอ่านดังๆดังๆดังๆเดี๋ยวเราช่วยกันได้ เออเก่ง เขาจะต่างกันใช่ไหมเป็นรูปอะไรคะอันนี้รูปอะไรลูก รูปอะไรรูปอะไรนะ ขวดเออพูดอะไรต่อก่อน มีขวดมีโบด้วยอ๋อแต่คนนี้ได้รูปอะไร โอ้สตรอเบอรี่เออ เออ แล้วก็ เอาโชว์ตามห้องแขวนโชว์เออเด็กก็จะได้ภูมิใจ เปลี่ยนเดือนละครั้งก็ได้โชว์เนาะตามวิชาเออ ครูเอกภาษาไทยเลยใช่ไหมคะ